ทุกคนอยากรู้ไหมครับว่าดาบบิ๊กมัมหรือว่าดาบ Buddy Sword เนี่ยมันยังดีอยู่หรือเปล่าในปัจจุบันเดี๋ยววันนี้เนี่ยพี่จะมาเล่นให้ดูกัน เอาล่ะ ผมไม่รู้นะครับว่ามันจะ lag หรือเปล่า เพราะว่าคลิปนี้นี่ผมอัดในความชัดระดับ ทู เค นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าพวกมึงไม่มีใครดู ทู เค หรอกเฮียพวกมึงก็ดูกัน หนึ่งร้อยแปดสิบ พี แต่เดี๋ยวผมจะก็จะเอาไปดาวน์ลงอยู่ดีนะครับ เพื่อ หนึ่งร้อยแปดสิบ พี มันก็จะได้ชัดขึ้นนะมาโอ้ยเซิร์ฟมีโคตรนัวเลยอะไรเนี่ย จังหวะนี้ผมคิวหนึ่งแล้วล่ะ นี่ไงสัตว์กูไปแล้วเฮียออกเลยคิวเดียวพอไปแล้วครับ เจอกันคลิปนี้จบแค่นี้สวัสดีทุกคนที่รับชมครับหยอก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  เฮ้ยมันหัวร้อนหนักเลยไอ้เหี้ยมาโดนกูลัดคิวโอ้ยไอ้เหี้ยมันลุมนี่หว่ากูกลับที่เลยกลับให้ไวเลย
Music licensing reimagined.
กลับแล้วออกให้ไวเลยครับ ผมจะบอกไว้ให้ เจออย่างนี้เราไม่ควรเล่นนะเพื่อนๆ ก่อนจะทิ้งท้ายก่อนจะออกไปเนี่ย ผมจะเอ่ออวยพรนะครับ เฮ้ยเซิร์ฟนี้ผมน่าจะเจอเซิร์ฟนัวแล้วมั้งเนี่ยเอาแล้วล่ะเอาแล้วล่ะโน่นละโน่นน่ะไอ้เหี้ยมันใส่กันยับเลยจังหวะนี้ไม่เข้าไม่ได้ ไม่เข้าไม่ใช่พี่ไอ้น้องเฮ้ยมันทำอะไรเฮ้ยพี่แกเอาละไอ้เหี้ยดาบคาตาคุริ แม่งเอาไอ้เหี้ยนี่สบักเลย แหกกูนี่มันขี้ลาจริงๆนะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่เน็ตมันกากด้วยว่ะเสร็จกูดิ เหี้ยเน็ตมันหายเป็นปกติละ เออตายซะผมเข้ามาไม่ทันอะไรได้สองคิวนะ เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยผมจะพาคุณดูไปดู combo ล้านวิวนะครับซึ่ง combo นี้เนี่ยเป็น combo แจ้งเกิดผมเลยเพราะว่าผมเล่นลงอ่ะไอ้เหี้ยแม่งฝรั่งแม่งบอกว่าเป็นอะไร The best combo in Blox Fruits อ่ะเออแม่งบอกเป็น
Music licensing reimagined.
combo combo ที่ดีที่สุดเว้ยมาเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับว่า มันคือ combo ล้านวิวนี่นี่นี่ เดี๋ยวปิดเสียงเกมก่อนนี่มันคือ combo นี้เป็นไงคุ้นคุ้นไหมใครจำคลิปนี้ได้เออนี่นะครับแต่เนี้ยผมเล่นกับหมัดซุป วี หนึ่ง นะเดี๋ยวผมว่าจะไปเอาหมัดซุป วี หนึ่ง มาเล่นละ นี่เฮียนี่ เฮ้ย ไม่รู้จังหวะนี้ความแม่น
Artlist I O.
โคตรเก่งสมัยนั้นพี่ตึงจัดนะครับสมัยนี้กูก็เก่งอยู่นิดนึงอยากเล่นกูกระโปรงหมาเฮียกูเล่นไม่ชนะใครเขาแล้วแต่กูไม่ล้า กูมันเด็กกระโปรง เฮ้ยใครมันโดดหยองหยองอะไรตรงนี้วะเนี่ย ทำอะไร แรงอยู่นะเอาลุมลุมเรียบร้อยกูตายดิทรงนี้ไอ้เหี้ยกูจะรอดได้ยังไงอืมกูจะรอดจากการหลบหนีการจับกุมหรือไม่นะครับว้าวพี่แกมาแล้วพี่แกเอากูสุดพี่แกเอากูสุด กูไปเลยเหี้ยเฮ้ย เฮ้ยเป็นอะไรอยู่ มาเดี๋ยว เก็บสองเดี๋ยวพี่เก็บสองโชว์น้องๆ โดยการเล่นเหลี่ยม เฮ้ยจะตายเหี้ย เฮ้ยไอ้นี่มันเผาไอ้นี่ โอ้ยผมไม่รู้เลยว่ามันมีอะไรอัปเดตมาบ้างครับผมยังเล่นแต่ของเก่าๆอ่ะตาย ดาบอะไรวะเฮียมันดึงแบบล็อกเป้าอ่ะมึงได้เล็งบ้างไหมเนี่ยเฮียมึงฆ่ากูเนี่ยเฮ้ยนี่ไง เฮ้ย เหมือนผมเจอแล้วว่ะสาย พี วี พี ที่จริงใจใช่เธอหรือไม่เฮ้ย เฮ้ยเฮียไอ้เฮียนี่เป็น ไอ้ที่เป็นมือไอ้เฮียนี่เป็นมือ